อ่ะหวัดดีพี่น้องมื้อนี้มีแนวมาเฮ็ดเอ่อทำอาหาร ตอนเย็นมื้อแลง ได้เนื้อมาพี่พี่ ตอนไงผมสิเฮ็ดซอยเฮ็ดซี้นหลอด เนื้อหลอดไว้เถอะตากแดดแล้วก็สิผัดทอดไว้กินมื้อต่อไป
หาแนวมัน
เพราะว่ามื้อนี้ได้เนื้อมา เป็นโลสองโลพุ่นละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งการถ่ายทำ เอ่อ เนี่ยงัวย่างดีพี่น้อง เนี่ยงัวเนี่ยงัว สิหมักดีๆก็บ่เฮ็ดตอนน้อยดอก
ไปเฮ็ดตอนใหญ่หลาย
อืม
เราไปเอาลูกขั้วที่หลาหอยไว้นั่นเด้อ
นี่
เนี่ยงัวเนี่ยงัว แซ่บแซ่บพี่น้องใส่รสดี อีลาเอาอันนั้นมาจุน้ำเนี่ย
เอาหยัง
อันถ้วยมันใส่บีน้ำปลาน้ำเด้อจุไปน้ำเฮ็ดแห้งไปน้ำเฮา
เอาถ้วยถ้วยน้อยบ่
ครับ ครับถ้วยใหญ่ก็ได้
ไปน้อยหั่นล่ะ น้ำปลาผงชูรสบักพริกบีพร้อม
สุดยอด สุดยอดผมบ่เฮ็ดตอนน้อยดอกมันนั่น มัน แห้งมามัน ลอดหีบ ลอดหีบตกลงใส่ขี้เถ้าพี่น้อง คงบ่เป็นทาบัดนี้ตอนน้อยหลายก็เลย ตอนใหญ่เราก็ตัดลายเส้นเอา เอฟ ซี ทนงค์ channel มื้อนี้ถ่ายทำตอนเย็นเนาะครับตอนแลงเพราะว่าตอนเที่ยงก็มีภารกิจหลายอันหลายอย่าง เลยบ่ได้ถ่ายทำ ก็เลยมาเอาตอนแลง
ไปไปนั่น
ตอนแลงประมาณ สี่โมงกว่าๆเนาะครับสี่โมง
เอามาหาแม่มาอยู่
พอดีเลยหมักไว้มื้ออื่นก็เอาออกตากแดดละ
อืม
โอ้จะแซ่บแต่ว่า
หนูเหรอ ไม่
อืมนี่แม่มันคัก สุดยอดพี่น้อง
อืม
โอ้เอาบีใส่นี่ดูยายมาเอาบีใส่นี่ให้ลูกเฮ็ดเป็นบ่
ได้บีอันไหน
โอ้ นี่บีลูก
เอา
น้ำปลาพร้อมเด้อ แจ่วใส่จักน้อย
อ้าพ่อบีบี
บ่เปิดเปิดเปิดอันยางลูกเปิดยาง
ปลา
เออ ยางยางยาง
เปิดอย่าง
จะค่ำในแม่ก่อนสิไปตากแห้งเสียดายของสดตัว
อ๋อนี่เพลง
เอามา เนาะพี่น้อง
มันดีด้วยเนี่ยดีด้วยเนี่ย
เสียดายของสดสดโอ้ยพี่น้องจุย่ำแรง เดี๋ยวจักบ่งเนาะพี่น้องเนาะใส่จักบ่ง สมปากโจดรวย แซ่บบ่มีบังแบบว่า แซ่บโพดแซ่บเหลือ โอ้ยมื้อนี้กินกับหลาน หลานก็กินน้ำบ่ทันได้เนาะเขาก็ได้เฮ็ดสุกเฮ็ดหยังไป
เอา
เอ้า
มา
เป็นที่ ยากแท้
มา บีอยู่นี่อีป้าใส่บัดเลยตัวนี้
เอาไปไป
ป้า ก็ย้อนมันขม
ใช่แล้ว
เออแทกลงจะเถียกเบิดเด้อลูกขม ตายบ่เอาเลี้ยงเลี้ยงนี่
แท้ได้เห็นดีแท้
อืมคือบลง ว่าไป
อืม พอ ขมตายบ่เอาเลี้ยง
ยางมาหัดลูก อย่างอีกแค่
ยังหยัง
หลายแนวแท้ ยางอยู่ได้
น้ำปลาก็ใส่แล้วผงชูรสใส่แล้ว ยังจะซีนโดดๆ <laughs> ยังจะแนวจุมันใส่เบิ่งดู
แรง
โอ้คือเป็นตะเหนียวแท้นอบาดนี่ มันมีดบ่เข้าวะ
สวยที่กล่องนี่แหละสวยแก้วน่ะ
เอาถ้วยแก้วใส่กล่องน้ำโซ่กล่องน้ำค่ะ
อืม พี่น้อง
ว่า
เนาะ
แก้วเงินเปียกผมผมหมด
พี่น้องเห็นบ่เนาะ มาเลยพี่น้องเด้อ
ให้เลือดใช่ปะ
มื้อนี้น้ำมื้อแลง
เอาใส่หมด
แต่เราบอกที่อยู่นะ
จุน้ำมื้อแลง
ไม่
ว่าสิฟักสมนั่นล่ะ
ห่วยบ่ได้
เฮ็ดมันเป็นมาแล้วก็มัน เฒ่ามันแก่แล้วก็บ่อยากกิน
พ่ออีเหี้ยมันบอกว่ามันอยากกินน้ำมันต่อ
มาแม่ลูกมาแม่
ไปเร็วไปเร็วไปออกกล้องนะ
หวัดดีกล้องก่อน
เร็วเร็วไปออกกล้องเลยให้อีป่าอีลุงเห็นไง
ยายายานั่นนี่เขากล่องนี่เขาไม่ได้กล่องอายเขา
มามาหวัดดีกล้องแล้วจังไปอยู่
ที่พ่อบอก
หวัดดีคร
สวัสดีครับ
บ
นั่งนั่งลง
หวัดดีครับ มื้อนี้มีหลานน้อยเพิ่น สงสัยเพิ่นสิอยากเลยบ่
นี่นี่นี่อ่ะกินอยู่บ่ มันได้นี่เอาไปจิ้มแจ่วน้ำอีพ่อนิดนึงก็ได้
บอกมันขม
พี่น้องเอ้ยซอย
ข้าวกินข้าว
เฮ็ดคลิปยามมื้อแลง ธรรมดามามักดีๆแดดดีๆช่วงนี้ เบิดเมี่ยงมัน ในลูกหลานเขาคลิปเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ
อ้าวอีพ่อคลิปอัน
ขอเอานี่ไปจำเจียวนะพี่พ่อเนี่ย
อันตอนที่ถ่ายกินอยู่นี่นะ อยู่นี่นะอีพ่อได้อันโพสต์ไป
อันนี้ไปจำเจียวนะ
บ่เนาะ
เอาบ้านหมดเลยตามห้าห้องเก้าของเรา
ขมบ่แม่นว่า
เอาให้น้องไว้
ผู้บริให้ลูกเนี่ยลูกเอา
พี่พ่อปาดให้น้องนะ
แล้วก็ฝากให้ลูก ไปดึงไม่ปิ้งตากแห้งเลย
คือมันผ่านแล้วเนาะ
อืม เอาปลากระหล่ำไหม
อืม นะ
ภาษาถ้าคุยนะ
นี่อันใช่แล้ว
ถ้าอีเมลทัดที่อีเมลทัดเบาให้ได้
เอาสารมา
โอ้ยมาแสบเถอะพี่น้อง
สารที่ใส่ ที่หลังบ้าน
ปุ่นอ่ะ เนี่ยเป็นก้อนแดงอึ้งครึงเลย ซอย
ไปแค่ในพ่อ
บักสองเศร้าเข้าไปเนาะ
เกียรติศาสตร์
แต่ว่ากับบ่กินจักเทียก็ พูดถึงว่าผู้กินได้ ก็บ่ได้ว่ากัน
ก็ของเรา
ผู้กินได้ก็กินแล้วส่วนผมนี่
ไม่ได้ไม่บอกไม่ได้
บ่นั่นละ
มาจำหน่อยดิ อืมเอา ตรงนี้
ข้าวตะกี้ กินกับหมู่กับพวก
เอาที่มัน หยาบ
ข้าวอายุยังน้อยกินหยังก็แซ่บพี่น้องอายุนี้ก็คักคือกันโอ้เว้าแล้วก็จักบาทก่อน ห่อห่อจักบาทก่อน โอ้ย ปวดเถอะวะ
อืมเอามาหมดเลย
แซ่บ หนู
มันทำบ่ค่ะ
แม่ติ๋ว
เออน้องผมขาด
กินเลย
ไม่อย่างค่ายติ๋วไม่จะได้เลย
อืมอร่อย
ก็แสดงว่าการตื่นมา
สามร้อยเศร้า
สามร้อยเก้า อืมแซ่บเลย
แนวลูกเขาเป็นเจ้าของเขียง เนี่ยเนาะ เนี่ยแรงงามเขาเอามาให้พ่อกิน มันก็โอ้ยอยากกินแบบใด แต่ว่า
โดนๆใช่ไหม
เมื่อเขามันก็ กินได้เนาะ
โดนกินใช่ไหม
อืม
บ่ได้กินคู่มือ
อืม มันคือว่าหูแม่หู
อืม
ไม่รู้ว่ามึงหูหู อืม แบบ
ปาดไปได้เลยล่ะพี่น้องเขาเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ปั่นลูกเต๋าเลย ซอยห่างๆกวงเส้นเงาเส้นเอ้ยนำปั่น
ถ้าอีมันมันไม่คิดคิดจังเลย
<laughs>
ไม่จังได ไอ้ไม่ลองซุกแล้ว
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย จับดีเบิ้งอัน
สุกแล้วขั้นขา
โอ้
บ่สุก
บอกว่าซุกแล้วครับ ผมกินแล้วซุกแล้วครับ
ว้ายสุดยอดลูกเอ้ย
ข้อ
ติดข้าวทิม มันเหนียวจ้ะ
แล้วกินอันซุป
พี่น้อง เอฟ ซี คนอยากก็เอามาเฮ็ด มันจัดเลย คู่มืออยากกินยามใดก็ได้พี่น้อง
จับ
บ้านเมืองมันเจริญ
โอ้ยปีกล้อง
บ่คือตะเกาเฮา ตะเกาเฮาคันบ่เป็นบุญ เป็นทานก็บ่ได้กิน หิวก็หิวอยู่หั่นล่ะ ตีเขานอนหน้าเกี่ยวเขานอน หน้าสมัยตะกี้
อืมอร่อย
นอกจากบุญกฐินบุญพระเวท จังสิได้กินเท่อนึง เพิ่นเพิ่นขาเนี่ยเพิ่นบ่มาเอิ้นไปเฝ้าโค้งเครียดพุ่นแล้วตะกี้
เดี๋ยวเสีย
บ่ฮอดบ่อยากเอาซีนนำพุ่นล่ะ <laughs> อยากหลายหิวหลายพี่น้อง
อืมแซ่บเป็นแซ่บ
จังไงเฮาก็สิ คั้น
เอาเอา
หมักมันก็สิ
อืม
เคียงมาผสม พวก
มันกี่เฮีย
เคียงหมัก คั้นเข้ากันดีๆเฮาไปหมักไว้คืนนึง
อืม
หมักแล้วเฮามาตาก
โชว์กล่อง
ตากก็จะมันแห้งเต็มที่พี่น้อง
เดี๋ยวเราไม่ขับปุ่น
ทำ ประมาณแดดหนึ่งหรือสองแดด แดดหนึ่งก็พอแล้ว
เวลากินโชว์กล่องนั่น
เพราะว่าสมัยนี้มันแดดแรง
กล่องหินบักละให้มาก
มันทอดหรือมัน ปิ้ง แต่ผมเนี่ยมักปิ้ง บ่มักแบบน้ำมันน้ำมัน โอ้โหบ่
มามันโยนไป อยู่ทางนี้ อันนี้พี่ผมนะครับ
อืม มือมือกล้อง
ชื่อว่านัชชา
อืม
มากินชา
แนะนำ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เพื่อน เอฟ ซี เพื่อนอ่ะ ซอยดอกเพื่อนเอ้ย
อืมกำลังเห็นแบบ
พี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่เราสิคั่น เอาเคียงเอาเครื่องปรุงเครื่องหมักอหยังใส่เฮาคั่นแล้วก็เฮาหมักไว้ หมักไว้ตื่นมื้อเช้าเฮาก็ใส่แดด
ห้าม
ใส่แดดแล้วก็ตากแดดหนึ่ง ผู้ลางคนก็มักทอดผู้ลางคนก็มักปิ้งแต่ว่าส่วนผมปิ้งกับบองแก้วลวกผัก บ้า หันลงป่านน้ำตะไคร้ <laughs> แซ่บหลายพี่น้องเอา ได้เวลาปิดคลิปแล้วลูก ได้ เอฟ ซี แนะนำส่องทนงค์ channel เนาะครับผมก็จะได้จัดทำไปเลยเมื่อนี้ยาก ยากพี่ยากน้องยากลูกยากเต้ามายามก็เลยบ่ได้ทำคลิปเบิ่งเลยเฮ็ดยามมื้อแลง ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่
มาถ้าสวัสดีมามา
นี่หลังจากนี้เราก็สิไปเฮ็ดเนี่ยตากเนี่ยเสร็จเรียบร้อยก็สิไปอาบน้ำอาบท่ามื้ออื่นเฮาพ้อกันใหม่สิเป็นคลิปหยังเฮาก็จังพบปะกัน จังทำความรู้จักกับการทำคลิปต่อไปเนาะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับนะสวัสดีกล้อง อืม